สวัสดีเราเกมเมอร์พบกันอีกแล้วนะฮะกับ Purple Bear Gamer นะครับวันนี้เราก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับการไต่ rank นะฮะในโหมด Manager นะครับ ก็จากคราวที่แล้วนะฮะคลิปไต่ rank นะฮะของจาก World Class หนึ่งนะฮะจนถึงแชมเปี้ยนนะฮะจะทำได้หรือไม่นะครับก็ วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะฮะการ เล่นในโหมด Manager นะครับแล้วก็ปรับทีมอะไรยังไงบ้างนะครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยไปจนถึงตำนานนะครับตำนานหนึ่งแล้วแต่ว่าไปกด auto นะครับ ก็เลย ลดลงมาเรื่อยๆครับเรตติ้งนะฮะจาก สี่แสนกว่าจนไป ห้าแสนกว่านะฮะปรากฏว่าตึงนะฮะเจอตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะฮะระดับแชมเปี้ยนนะครับก็เลยต้องทำการลด rank นะครับ ลด rank จาก ห้าแสนกว่านะฮะ ให้เหลืออยู่อ่า สองแสนห้า นะครับ สองแสนห้า ไปปลายๆนะฮะ เพื่อที่จะทำการไต่ rank ขึ้นมาใหม่นะฮะให้เจอคนที่ไม่ตึงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจากในอ่า ไอ้ rank ที่คราวที่แล้วนะฮะซีซั่นที่แล้วก็ได้อ่าแชมเปี้ยนมาแล้วนะฮะก็เลยลอง อ่าลด rank นะครับแล้วก็ ลองทำใหม่ดูนะครับ ลองไต่ rank ขึ้นมาใหม่ดูเมื่อกี้ก็ซื้ออ่าอะไรนะคารัสเคเรียนะครับเข้ามาแทนอ่าเฟอร์นันโดตอเรสนะครับก็ปรากฏว่า ดีขึ้นครับเพราะว่าตอเรสเนี่ยก็เขาก็เก่งอยู่นะฮะแต่ว่า คารัสเคเรียเนี่ยเขาจะมีอ่า โอ วี อาร์ ที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ยิงได้ทั้งสองเท้านะครับ เป็นคู่ดูโอกับอ่าโยฮันคัพนะฮะ ก็มีทรงคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าอ่าคารัสเคเรียเนี่ยสูงกว่านะครับอ่าความคล่องความอึดเนี่ยจะเป็นอ่าโยฮันคัพมากกว่านะครับแล้วก็การจบสกอร์ที่แน่นอนนะครับ ก็ จาก คราวนี้นะฮะก็ไต่ rank ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไต่ rank รวดเดียวเลยนะฮะกราฟแบบเฉียงขึ้นเลยนะฮะก็คือไต่ยาวเลยนะครับ จากอ่าอะไรนะ มือใหม่นะฮะมือใหม่สามเลยนะฮะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับจน ขึ้น World Class นะฮะจนขึ้น Pro ขึ้น World Class นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็สามารถ ขึ้นนะครับอ่าแชมเปี้ยนนะครับจนได้นะครับ <laughs> ขึ้นแชมเปี้ยนจนได้นะครับก็ นานเหมือนกันฮะเสมอหลายนัดเลยครับกว่า พอถึงตำนานหนึ่งก็เสมอชนะเสมอชนะนะครับกว่าจะได้นะครับโอ้ยกว่าจะได้ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะอ่า ก็ จากนี้ก็นะฮะก็จะไต่สบายขึ้นนะครับอ่าเล่นในโหมด Manager สบายขึ้นนะครับ เพราะว่าก็มีโอกาสเสมอนะครับแล้วก็สามารถแพ้ได้นะครับก็จะเจอกับ rank ที่ต่ำกว่านะครับอ่า ตอนนี้ก็ไปจนหกแสนแล้วนะฮะไปจนหกแสนแล้วก็จะพยายามดันให้ถึงอ่าร้อยอันดับแรกนะครับ ก็สบายเลยพอร้อยอันดับแรกนะครับ ก็ ถ้าทำดีๆนะฮะก็จะพยายามให้ไปได้ อ่าอันดับต้นๆนะครับอ่าเป็นการ challenge ตัวเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองนะฮะลองทำทีมนะครับแล้วก็ ลองปรับลองจูนดูนะฮะว่า แต่ทีมเราเนี่ยยังยังพอที่จะไต่ขึ้นไปสูงกว่านี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่า โอ วี อาร์ ผมก็ร้อยร้อยสิบสองเท่ากันกับอ่ากับทั้งหมดนะฮะตัวจะคล้ายๆกันครับ มีความคล้ายๆกันหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ ให้เขาพยายามครองบอลจนถึงหน้าปากประตูให้ได้นะครับ ทีมของผมก็จะมีตัวเดิมๆเลยฮะก็เป็นตัว meta เรียกว่าเป็นตัวกลางๆเลยไม่ถึงว่า meta หรอกนะฮะ ก็เปิดมานะฮะเราเจอกับชาวต่างชาตินะคิดว่านะครับ อืม ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในแรงของประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ก็เปิดมาก็โดนยิงตลอดเลยครับ ผมไม่รู้จะปรับยังไงจริงๆ <laughs> ปรับไม่เป็นเลยครับว่าทำไมเราต้องโดนก่อนนะฮะ อันนี้ก็เอาตัดเฉพาะช่วงที่เป็นไฮไลท์นะที่เราจะขึ้น นะฮะระดับที่สูงขึ้นนะฮะของแชมเปี้ยนนะฮะก็โยฮันครับนะฮะตัวเดิมครับ ของเขาก็โยฮันครับของเราก็โยฮันครับยิงนะฮะส่วนมากก็จะเป็นตัว meta นะฮะตัวเดิมๆที่ ใช้อ่าเล่นกันนะฮะในโหมด Manager ตอนนี้มาตรฐานก็จะเป็นโยฮันครับนะฮะ มี ซี อาร์ เซเว่น นะครับมีอ่าเมสซี่นะครับที่เห็นกันบ่อยนะครับ มีอะไรล่ะ มีคาราสเคเลียนะฮะที่ที่ขึ้นมานะครับคาราสเคเลีย นะฮะนี่ก็โดนอีกครั้งหนึ่งนะฮะแกเรตเบลอย่างเงี้ยนะฮะ พวกนี้เห็นบ่อยแล้วตัว meta เลยนะครับ ตัวอื่นๆก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ที่จะมีก็จะมีอะไรอีก มีฟันเบอร์ซี่นะฮะที่เห็นนะมีเฟอร์นันโดตอเรสนะฮะที่ผมมีนะครับ แล้วก็ โดนะครับ R อาร์ ไนน์ นะครับ อาร์ ไนน์ ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ก็ มีอะไรล่ะมีฟันบัตเทนนะครับ พวกนี้ โอ วี อาร์ น้อยเฉยนะฮะเห็น แต่ว่าความโหดนี่ก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าตอนนี้จะเห็นโยฮันคัพบ่อยขึ้นนะครับ โอเคนะฮะก็กลางรุกผมจะเป็นดา โรนัลดินโญ่นะครับ ตัวนี้ก็แรกๆไม่ดีเท่าไหร่ ปรับไปปรับมานะครับ ปรับให้เป็นตัวเลี้ยงนะฮะอัพเลี้ยงนะฮะ ใครที่ใครที่เล่นในโหมด Manager นะครับ ตอนแรกเนี่ย ผมอัพส่งต่อมาก็ ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ผมก็เลยอัพยิง อัพยิงก็เริ่มยิงดีขึ้น แต่ปรากฏว่า นี่มันก็ไม่ค่อยยิงอย่างเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เปลี่ยนเป็นอัพเลี้ยงก็ปรากฏว่าอัพเลี้ยงดีที่สุดนะครับ โรนัลดินโญ่นะฮะก็เห็นหลายคนเขาก็เล่นกันนะครับโรนัลดินโญ่ นะฮะก็ยิงดีมากเลยครับทีมนี้นะ ในในเกมที่ที่เล่นกับตัวเต็มๆกับทีมนี้นี่ คือตึงครับ เขา จังหวะฉาบฉวยนะฮะจังหวะที่แทงบอลขึ้นไปนี่ โอ้ดีมากเลย แล้วก็อะไร ไอ้คลองบอลนะฮะโอ้ผมนึกว่าแพ้แหละนะครับ ก็พยายามปรับสู้นะครับ อ่าก็ปรับสู้ก็ปรับความเร็วให้เพิ่มขึ้นนะฮะปรับตัวนักเตะนะเข้าไปนะฮะเพิ่มความสดใหม่นะฮะ ก็ให้พยายามให้ตัวละครเราเนี่ยนะครับ ไปอยู่ข้างหน้าให้ได้มากที่สุดนะฮะลำเลียงบอลขึ้นไปนะครับ ก็เป็นโยฮันครับอีกครั้งหนึ่งครับช่วยชีวิตไว้นะฮะ นี่ นาทีที่แปดสิบอ่า แปดสิบห้า นะฮะประมาณ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า ถ้าถ้าทีมเราเป็นฝ่ายครองบอลขึ้นไปบุกนะครับ ก็จะเป็น play สุดท้ายนะฮะมักจะเป็น play สุดท้ายก็คือเป็นการเล่นการยิงครั้งสุดท้าย ส่วนมากถ้าถ้ายิงไม่ได้ทำไม่ได้เขาก็สวนกลับมาก็หมดเวลากลางสนามพอดี นะครับ เท่าที่สังเกตเกมนี้ก็จบไปนะฮะ แบบตึงมากนะ <laughs> ไม่รู้จะปรับยังไงเพื่อที่จะสู้กันนะครับอืมก็ต้องฝากฝ่ายพัฒนานะ อาจจะต้องเพิ่มเกียร์ขึ้นมาอีกนะฮะ เกียร์เกียร์ไอเพิ่มสามระดับอาจจะเป็นห้าระดับนะฮะ เพราะว่า มัน มันปรับซ้ำๆกันเนาะบางที อยากให้มันมีอ่าอะไรที่มันแตกต่างเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ การความเร็วความช้าอะไรเงี้ยนะฮะ ทีนี้เราก็เจอกับ rank ที่ต่ำกว่านะฮะตำนานสามนะครับ ปรากฏว่า เรตติ้งเขาใกล้เคียงกันกับเรานะครับตำนานสามก็จริงนะแต่ว่าเจออย่างเงี้ยตึงตลอดครับรวมถึงตัวตัวเองเหมือนกันนะที่ที่เล่นใน อ่า เรตติ้งใกล้ๆกันประมาณห้าแสนหกแสนเนี่ย เราเรารู้ดีนะว่าทีมเรามัน มันได้อยู่นะฮะแต่ว่า เราอยู่แค่ rank ต่างกันแค่นี้ นะครับผมอยู่ในชุดฟ้านะฮะในในเกมนี้นะฮะ แล้วก็โดนอีกแล้วฮะชุดฟ้าไอชุดขาวนะฮะ ชุดขาวก็ยิงเราอีกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า โดนก่อนตลอดนะครับ โดนก่อนตลอดนะ ไม่รู้เป็นไง นะฮะก็หมดครึ่งแรกไปนะครับ เกมนี้ ตึงอีกเหมือนกันครับ ถึงแม้จะตำนานสามนะฮะเขาครองบอลแบบโยนใส่ครองบอลโยนใส่นะฮะก็เลยต้องปรับความเร็วเพิ่มขึ้นนะฮะ เปิดปรับ speed บอลแล้วก็ ให้เขาส่งให้มากขึ้นนะฮะ ปรับตัวนักเตะเข้ามานะฮะเพราะว่าเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ ปกติผมจะเอาอ่า อะไรโซเคติสนะครับ โซเคติสมาครองบอลนะครับเพื่อที่จะลำเลียงขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่ว่า ยังยังไม่ค่อยรู้สึกว่าเกียร์โหดเท่าไหร่นะฮะก็นี่ครับ คาร์ลสเคเลียนะฮะตีเสมอให้ในช่วงท้ายเกมนะฮะ โอ้โห ทีมนี้ตึงมากนะฮะไม่รู้จะลำเลียงบอลยังไงครับ อืม ก็ต้องอาศัยตัวนักเตะนะครับ แผนดีนะฮะตัวนักเตะดีนะครับแล้วก็แทคติกนะครับ ระหว่างเกมเราเราก็ต้องปรับไปเรื่อยเหมือนผู้จัดการทีมนะฮะ แก้ไปเรื่อยๆครับ ไปปล่อยบอทให้มัน auto บางที มัน มันก็เล่นของมันไปนะฮะมันไม่ได้ปรับได้อะไร บางทีก็จ่ายเร็วจ่ายเกินอย่างเงี้ยนะฮะถึงแม้ว่าเราจะปรับ ปรับแทคติกแบบเดิมนะฮะแต่ว่าแต่ละเกมมันไม่เหมือนกันนะฮะ ต้องมาปรับใหม่นะครับตัวนักเตะที่มันเร็วไปก็ต้อง อ่าเอาตัวที่ช้าๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เกมนี้ก็ จะเห็นว่ามีอ่าอะไรนะ มีโดอ้วนนะครับมี อาร์ ไนน์ นะครับ เกมนี้ก็ยังมีคนเล่นนะครับโดอ้วนเหมือนเดิมนะครับ เป็นบัตเทนอย่างเงี้ยนะโอ้โห สู้ยากเหมือนกันนะฮะ นะฮะแล้วก็อืมเหมือนเดิมครับโดนก่อนอีกแล้วครับ ต้องได้ปรับแก้ตลอดนะครับ เสมอมาสองเกมติดนะฮะ เกมไม่ได้ตัดนะฮะไม่ไม่ได้ ไม่ได้เว้นเกมเลยฮะต่อเนื่องเลยฮะอัดต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ตัดมาเป็นไฮไลท์เฉยๆนะครับ ปรากฏว่า เขาก็ขึง ขึงแนวรุกไว้นะฮะเราจะต้องได้ปรับ ปรับให้มันสวนเร็วขึ้นนะครับปรากฏว่ายวนครับลูกนี้หลุดไปครับแล้วก็ได้นะครับ ยวนครับก็ถ้าหลุดก็แน่นอนนะครับ เท้าได้ได้ยิงได้ทั้งสองเท้านะฮะทั้งคาราสเคเลียนะฮะแล้วก็ยวนครับนะ หลุดไปก็ค่อนข้างจะแน่นอนนะฮะ อย่างคริสติโน่อย่างเงี้ยคริสติโน่ก็เร็วนะฮะแล้วก็เมสซี่นะครับ เป็นสองตัวที่อยากได้ครับแต่ว่าแลกไม่ทันครับ ส่วนมากในทีมผมไม่มีซื้อเลยนะฮะไม่ใช่ส่วนมากทั้งหมดเลยนะฮะ แลกกิจกรรมทั้งหมดเลยนะฮะตัวลาลิก้าเนี่ยเสียดายอยู่เหมือนกันว่า มันไม่มีตัวแรกนะฮะจริงๆอยากได้ชาบีนะครับ ชาบีเฮอร์นันเดสนะครับ อยากได้กองกลาง ซี เอ็ม นะฮะ ก็จะมาสลับกันกับยายาตุเล่ ยายาตุเล่ตัวนี้ก็ ยิงเรียบร้อยนะฮะ ยายาตุเล่ก็ ผมยังใช้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับตัว ตัววินเทอร์นะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะจะเอาหนึ่งร้อยหกนะครับที่เป็น ตัวลีกนะครับ ก็ดูอยู่ว่า เอาดีไหมนะฮะเพราะว่า กลัวว่า กลัวว่าหนึ่งร้อยเจ็ดจะมา เอานะฮะไม่เอาก็ปรากฏก็ยังรออยู่นะฮะ รอยายาตุเล่ร้อยหก ไอ้ร้อยเจ็ดต่อนะฮะ ก็ใช้ร้อยห้าไปก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ก็เอโต้นะครับอีกแล้วนะฮะตัวนี้ก็เห็นเขาเล่นประจำนะฮะ นี่ก็ยิงดีเหมือนกันนะผมเจอ ทั้งยิงทั้งโหม่งนะฮะ เป็นตัวที่ปรับ เอ ไอ เข้ามาได้ดีนะฮะคนก็เล่นเยอะเหมือนกัน นะฮะ ก็เลยต้องปรับแก้เร็วเลยนะฮะเสมอสองสอง จากตอนแรกนี่ตั้งค่าไว้นะฮะว่าจะเป็นโต้กลับนะฮะเพราะว่าเขากดดันเราดีมากนะฮะเราจะต้องสาดบอลยาว ปรากฏว่าก็ต้องปรับให้มันควบคุมนะฮะเพื่อให้ ให้มันได้ต่อบอลเยอะขึ้นนะครับปรากฏว่าจังหวะนี้ครับโอ้โห คัตแบ็กเข้าไปนะฮะให้กับคาราสเคเลียนะฮะโอ้ยิงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้ลูกนี้ คัตแบ็กเข้าไปสวยมากนะฮะน่าจะลอดขาด้วยนะครับโอ้ ก็สองตัวครับคู่หูดูโอนะฮะ มีความเร็วเท่ากันนะฮะสองเท้าเหมือนกันนะครับจมูกไวนะฮะเพียงแต่ว่าคาราสเคเลียนี้จะ พลังงานหมดเร็วกว่าแค่นั้นเอง นะครับผมก็มีตอเลสอยู่ผมก็เลย อ่าโอเคพอดีเอาตอเลสมาช่วยได้นะครับ ก็เกมนี้ก็ เข้าท้ายเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะฮะในในตัวของเกมนะครับ ปรากฏว่าก็จบเกมนะฮะ เสมอไปสองเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เพิ่งมาชนะเนี่ยนะฮะกว่าจะชนะได้ครับ ถือว่าเหนื่อยเลยนะฮะในในแรงของแชมเปี้ยนนะครับ ก็ ขึ้นไปในอันดับต่ำกว่าร้อยนะฮะครั้งแรก <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกดกระดิ่งนะ <laughs> ช่วยติดตามนะฮะให้ช่องเพิ่งลองทำใหม่นะฮะ เพิ่งลองอัดแล้วก็ลองทำมา YouTube นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปกับ Purple Bear Gamer นะครับติดตามด้วยครับ